เตะไทยไข่เดี๋ยวฟาวเอาเลยช่องวะแม่นี่ช่องหน้าตาเราเหลาด้วยนะเออไอ้ห่าไม่ไว้หนวดใช้ได้ว่ะ เออถ้าไว้หนวดมันรู้เหมือนมึงไว้อะไรไว้ตรงนี้เออเอาไอ้นี่อีกทีนึง หลังมือโอ๊ตอะโถไอ้หน้ามดเอา ยกใส่ได้ใส่ข้าง สิบ เอาที่หน้า ข้างสิบเอาเลยเว้ยเบอร์หก สิบสี่รอบเหลือ หลังโบกไม่ไป หลังมาแล้วสามสิบครั้งที่สองใช่ไหมเอาละจ้า เป็น อ๋อเหลือหนึ่งลูกขอโทษหลังโบกเบอร์มาส่งซิกกันผิดพลาดด้วยเอา ข้างมาก่อนเลย พักแม่พลังท่านี้มึงจำจากไหนมาวะไอ้ทอง เอออย่าพ่อโค้งโคตรสวยเลยมึงโค้งตรงๆดูไม่เจอ เอาเออเอาทีนึง แม่มันยาวเหลือเกินเออถ้าแม่ ทองตุงสูงใหญ่ได้ยาวเปล่าวะข้าง ไอ้ยักหัวยักหัวอีกเออลายอะไรเนี่ยเอาถามยาววะเออยักหัวทำคุยมึงทำคุยใส่ลุงลุงรุนเหรอข้างวะเออ ยกไปยกไปเอาเลยเอาเลยมาว่าต้องสู้เลยสู้ได้สู้